สวัสดีค่ะ สุวรรณาแต่งบุญงามนะคะ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนปฏิบัติงานค่ะ ก็เป็นพัฒนากรรับผิดชอบตำบลบ้านนอกนะคะ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมแปลงโคกหนองนาของพี่สุเนียน
สุเนียน ดีค่ะ ชื่อสุเนียน จันทิตค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีขนาดหนึ่งไร่ได้รับงบประมาณเมื่อปีสองห้าหกสี่ใช่ค่ะ
ใช่ๆ
ป้าสุเนียนได้ปลูกพืชหมุนเวียนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสง มะพร้าว และต้นกล้วย
ก่อนที่ดำเนินการเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบไหน
มันเป็นบ้าน
ตรงนี้เป็นบ้านเหรอ
ใช่ เป็นบ้านบ้านเก่าบ้านเก่า
บ้านเก่า อ๋อ เป็นบ้านเก่า
บ้านเก่า
แล้วหลังจากที่ทำเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย คุณภาพชีวิตเราหรือว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะ มันดีขึ้นไหมคะ
ก็ มันก็ดี เราได้ออกกำลังกาย
อ่า
ได้ ได้เออ
ลดรายจ่ายใช่ไหมเราก็ได้กินในของที่ปลูก
ๆเออก็ก็ได้กิน
อ่าแล้วก็เพิ่มรายได้ได้ขายบ้างไหมเนี่ย
ได้ปลูกเออได้ได้อา อา ๆก็ขาย
ขายอยู่อ่า
อันนี้ขายนะ อันนี้ถั่ว ถั่วลิสงเนี่ย จะ จะส่วนมากจะขาย
อืมมีคนมาดูงานไหม หมายถึงเพื่อนบ้านอะไรแบบเนี้ยมาดูว่า
อ๋อ ก็ ก็ เออ
ทำเธอทำอะไร ปลูกอะไร
ก็มีมีบ้าง เขาก็ถามมาว่า แต่ส่วนมากเห็นเขาก็ เขาก็จะปลูกถั่วลิสงเยอะเหมือนกันปลูกผักอะ
อ่าเราก็สามารถที่จะแนะนำเขาได้ ก็เป็นจุดเรียนรู้จุดหนึ่งนะคะ
อืม
ดีไหมคะ
ก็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 
โคกหนองนาเนี่ย
ก็โอเคนะเพราะเงินส่วนนี้เราเก็บไว้พอเราจะ
มีอะไรอยาก อ่า
ด ได้จ่ายอะไร เราจะได้เอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่าย
อ่า โอ้
จ่าย
มีอะไรอยากจะฝากถึงกรมการพัฒนาชุมชนไหมคะ ที่ได้นำโครงการนี้มาให้เรา
ขอบคุณค่ะ ที่ให้มีรายได้และมีงานทำ จะได้ไม่เหงา
จะได้ไม่เหงาค่ะ
ท่านไหนสนใจจะเข้ามาศึกษาดูงานในการปลูกถั่วลิสง หรือการทำโคกหนองนาก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ